สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูกู้กูคนเนาะเจ้า วันนี้เฮามาเอ่อเฝ้าเดียวด้วยกันเนาะเจ้า ได้ก็ได้ฟังได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าพระกรรมของพระเจ้าเนาะ อ่าก็สุภาษิตบทที่สิบเจ้าเอ่อวันนี้เฮามาเริ่มบทที่สิบด้วยกันเจ้า สุภาษิตบทที่สิบเปรียบเทียบคนเตี่ยงธรรมกับคนชั่วร้าย สุภาษิตของซาโลมอนบุตรชายที่ฉลาดกระทำให้บิดายินดี แต่จะบุตรชายที่โง่เป็นความโศกของมารดาเขา คลังทรัพย์อธรรมบ่เป็นกำไร แต่ความชอบธรรมช่วยกู้จากความตาย พระเจ้าบ่ได้ทรงปล่อยให้คนชอบธรรมหิว แต่พระองค์ทรงขัดขวางความอยากของคนชั่วร้าย มือที่หย่อนเป็นเหตุให้เกิดความยากจน แต่มือที่ขยันขันแข็งกระทำให้มั่งคั่ง บุตรชายที่สั่งสมไว้ในฤดูแห้ง แล้งก็เป็นคนยังฮู้ แต่ผู้ชายผู้หลับในฤดูเกี่ยวก็นำความอับอายมา พระพรอยู่บนศีรษะของคนชอบธรรม แต่ความทารุณท่วมปากคนชั่วร้าย การระลึกถึงของคนชอบธรรมเป็นพระพร แต่ชื่อเสียงของคนชั่วร้ายจะเน่าเหีย ใจที่ประกอบด้วยปัญญาจะสนใจในบัญญัติ แต่คนที่อู้โง่โง่จะถึงความพินาศ คนใดที่ดำเนินในในความสัตย์ซื่อก็ดำเนินอย่างมั่นคงดี แต่คนที่ทำตางของตนหื้อชั่วก็จะปรากฏแจ้งแก่คนอื่น คนที่ขยิบตาก็ก่อความยุ่งยาก แต่คนที่ตักเตือนอย่างกล้าหาญจะสร้างสันติภาพ ปากของคนชอบธรรมเป็นบ่อน้ำชีวิต แต่ปากของคนชั่วร้ายปิดบังความทารุณ ความเกลียดชัง เล่าให้เกิดความวิวาท แต่ความฮักครอบครองครอบงำบรรดาการทรยศเหีย ที่ริมฝีปากของคนที่มีความเข้าใจ จะพบปัญญา แต่ไม้เรียวก็เหมาะสำหรับหลังของคนที่ขาดสามัญสำนึก ปราชญ์ก็สั่งสมความรู้ไว้ แต่ปากของคนโง่นำความย่อยยับมาใกล้ ทรัพย์สินศฤงคาร ของคนมั่งคั่งคือเมืองเข้มแข็งของเขา แต่ความยากจนของคนจนคือความพินาศของเขา ผลงานของคนชอบธรรมนำไปถึงชีวิต แต่ แต่ของคนชั่วร้ายนำไปถึงบาป เขาผู้สนใจในคำสั่งสอนก็อยู่ในวิถีแห่งชีวิต แต่เขาผู้ปฏิเสธคำเตือนสติก็หลงเจินไป เขาผู้ปิดบังความเกลียดชัง มีริมฝีปากมุสา และเขาอู้ออกปากใส่ร้ายเป็นคนโง่ การอู้อู้นักก็จะสะสมการทรยศ แต่เขาผู้ยับยั้งริมฝีปากของตนเป็นผู้ยังฮู้ ลิ้นของคนชอบธรรมคือเงินเนื้อบริสุทธิ์ ความคิดของคนชั่วร้ายมีก้าแต่น้อย ริมฝีปากของคนชอบธรรมเลี้ยงคนเป็นอันเป็นเป็นอันมาก แต่คนโง่ตายเพราะขาดสามัญสำนึก พระพรของพระเจ้ากระทำให้มั่งคั่ง และพระองค์บ่ได้แถมความโศกเศร้าไว้ตวย คนโง่กระทำความผิดเหมือนการเล่นสนุก แต่ความประพฤติอันกรปอด้วยปัญญาเป็นความเพลิดเพลินแก่คนที่มีความเข้าใจ สิ่งใดที่คนชั่วร้ายคิดกลัวมันจะมาถึงเขา แต่สิ่งใดที่คนชอบธรรมปรารถนาพระองค์จะทรงประสาประสาทให้ เมื่อพายุร้ายผ่านไปแล้ว คนชั่วก็บ่มีอีก แต่คนชอบธรรมจะได้รับการสถาปนาไว้เป็นนิจ อย่างน้ำส้มกับฟัน และควันกับตาเป็นฉันใด คนเกียจคร้านกับคนที่ใจเขาก็เป็นฉันนั้น ความยำเกรงพระเจ้านั่นยืดชีวิตให้ยาวไป แต่ปีเดือนของคนชั่วร้ายนั่นจะสั้นเข้า ความหวังของความชอบธรรมจบลงในความยินดี แต่ความมุ่งหวังของความชั่วร้ายก็สูญเปล่า พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแก่ผู้ที่ประพฤติอย่างเที่ยงธรรม แต่ผู้กระทำชั่วพระองค์ทรงทำลาย ผู้ชอบธรรมจะบ่ถูกกำจัดเลย แต่คนชั่วร้ายจะบ่จะบ่ได้อยู่ในแผ่นดิน ปากของคนชอบธรรมนำปัญญาออกมา แต่ลิ้นของคนตลบตะแลงจะถูกตัดออก ริมฝีปากของคนชอบธรรมฮู้ว่าอะหยังดีฮู้ว่าอะหยังดีพอหูคน แต่ปากของคนชั่วร้ายฮู้ว่าสิ่งใดตลบตะแลงสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ที่สอนให้เฮาของให้เฮานั้นกำอู้กำจาของเฮาเต็มไปด้วยสติปัญญาที่พระเจ้าให้มา แล้วก็เต็มด้วยเอ่อกรปอด้วยความฮัก เหมือนที่พระเจ้าได้อู้ออกมาสอนเฮาออกมา ขอให้เฮาได้เป็นคนชอบธรรมที่พระเจ้าพึงพอใจสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าที่เข้ามาฟังนะเจ้าสวัสดีเจ้า